เคลียร์ชัดเงินเยียวยานักเรียนต้องถึงมือผู้ปกครองเต็มจำนวนเคาะผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 2,000 บาท เริ่มรับได้ตั้งแต่ 1 กันยายน จากมติคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอนุมัติวงเงิน 22,000 ล้านบาทสำหรับโครงการเยียวยานักเรียนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษาของผู้ปกครองเมื่อกระทรวงศึกษาธิการได้รับเงินเยียวยานักเรียนแล้วได้ทำการจัดสรรเงินไปยังหน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษาโดยทันทีไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีจำนวนโรงเรียนมากที่สุดประมาณ 30,000 โรงสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและกศน.เพื่อกระจายเงินลงไปยังสถานศึกษาและส่งตรงถึงมือผู้ปกครองทั้งในรูปแบบการรับเงินสดณสถานศึกษาหรือโอนผ่านบัญชีของผู้ปกครองได้ตั้งแต่ 1 กันยายนเป็นต้นไปโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กำชับเงินเยียวยานี้จะต้องถึงมือผู้ปกครองเต็มจำนวนซึ่งผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสิทธิการรับเงินได้ตามช่องทางต่างๆของแต่ละสังกัดดังนี้ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและมอบกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อจัดสรรเงินเยียวยาไปสู่ผู้ปกครองพร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นและช่วยสนับสนุนเพื่อให้การส่งมอบเงินเยียวยานี้ถึงมือผู้ปกครองทุกคนอย่างรวดเร็วตามเวลาที่กำหนด
ดิฉันเองพร้อมด้วยท่านปลัดกระทรวงนะคะท่านเลขาสปท.แล้วก็ จากหน่วยงานส่วนกลางนะคะผู้บริหารจากส่วนกลางได้ลงมาเพื่อที่จะมาดูความเรียบร้อยนะคะในการที่จะรับมอบ เงินจำนวน 2,000 บาทเนี่ยให้ถึงมือผู้ปกครองทุกๆคนนะคะเรียกว่าเด็กทั้งหมดเลยค่ะทั้งประเทศเลยนะคะที่อยู่ในกลุ่มตรงนี้เนี่ยนะคะอนุบาล1ถึงม.6 ปวช ปวสเนี่ยทุกสังกัดทั้งประเทศนะคะ
ถ้าเกิดไม่ได้เงินส่วนนี้มันก็ลำบากอยู่ครับเพราะการแบบมันก็ไม่มีรายได้อยู่ครับ
โครงการของรัฐบาลเข้ามาช่วยก็ทำให้เราพอมีเงินใช้จ่ายมีอุปกรณ์มีเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ลูกขอบคุณทางรัฐบาลด้วยค่ะ
เด็กๆหลายคนอาจจะอยากเรียนครับแต่ว่าไม่มีเน็ตเรียนพอรัฐบาลให้เงินนี้มาก็ทำให้นักเรียนหลายๆคนได้เข้าเรียนครับ
ตั้งแต่มีโควิดระบาดทางที่บ้านก็มีรายได้น้อยลงแล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ก็รู้สึกดีใจที่ได้รับเงินในตรงนี้ เพราะว่าจะได้เอาไปเป็น ค่าใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็ เป็นทุนการศึกษาในอนาคตด้วยค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามหากผู้ปกครองไม่ได้รับเงินเยียวยาภายในระยะเวลาที่กำหนดอาจจะเกิดจากบริบทและสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่เช่นผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ปัญหาความห่างไกลของโรงเรียนในพื้นที่ชนบทรวมไปถึงการย้ายสถานศึกษาของนักเรียนหลังวันยืนยันรายชื่อผู้เรียนของแต่ละสังกัดซึ่งจะต้องตรวจสอบสถานะและสังกัดของสถานศึกษาปลายทางใหม่อีกครั้งเพื่อจัดสรรเงินเยียวยาไปให้ถึงมือผู้ปกครองในที่สุดและหากนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองที่ยังไม่ได้รับเงินสามารถติดต่อไปยังสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด หรือแจ้งที่สายด่วนการศึกษา 1579 หรือ 1693 และจากข้อมูลล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา โรงเรียนสังกัดสพฐ.ได้ส่งมอบเงินเยียวยานักเรียนถึงมือผู้ปกครองแล้วกว่า 63% โรงเรียนเอกชน 67% และสถาบันอาชีวศึกษาอีก 32% รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 11,300 ล้านบาท และกระทรวงศึกษาธิการยังตั้งเป้าที่จะส่งมอบเงินทั้งหมดในทุกสังกัดให้ถึงมือผู้ปกครองให้ได้ภายในสัปดาห์นี้ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ลดผลกระทบจากโควิด และสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้ผู้ปกครองให้เร็วที่สุด จากใจกระทรวงศึกษาธิการ